เอ๊ะช่วงนี้ผิวเราเป็นอะไรนะ สิวขึ้นตลอด ผิวหน้าก็รู้สึกไม่ค่อยแข็งแรง หรือว่าทำกิจกรรมอะไรเยอะ โดนแดด คอลลาเจนก็ทาน มันไม่ค่อยดีขึ้นเลย ทำไมผิวเราไม่ดีขึ้นเลย คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอ้ำวันนี้มีอะไรให้ฟิออร่าคลินิกดูแลคะ
คือช่วงนี้รู้สึกว่าผิวหน้าไม่ค่อยดีเลยครับ ไม่รู้ว่าทำกิจกรรมอะไรเยอะหรือเปล่า มีสิวหน้าไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋ออันนี้เรื่องง่ายเรื่องเล็กนิดเดียวเลยค่ะวันนี้หมอจะแนะนำตัวโปรแกรมฟื้นฟูผิวนะคะจะช่วยในการยกกระชับทำให้ผิวดูเด้งดูอ่อนกว่าวัยด้วยตัว
ครับ อืม
Sculptra ค่ะ
ครับโอเคได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ลองดู
ค่ะคุณอ้ำและนี่ก็คือตัวยา Sculptra นะคะจะประกอบด้วยตัวยา1ขวดจะมีปริมาตรตัวยา
อืม
10 ml ค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้อ้ำต้องฉีดกี่เข็มอะไรยังไงนะครับ
ค่ะก็อย่างของคุณอ้ำนะคะหมอประเมินใบหน้าแล้วเนี่ยค่ะวันนี้หมอจะฉีดให้คุณอ้ำ1ขวดนะคะก็คือ
อืม
10 ml ค่ะ
ครับผมแล้วหนึ่งขวดนี้อยู่ได้นานหรือว่า ประมาณไหนครับ
ค่ะก็เวลาที่เราคำนวณตัวยา Sculptra นะคะเราจะคำนวณตัวยาจากอายุค่ะอายุ10ปีนะเป็น1ขวดอย่างของคุณอ้ำหมอจะแนะนำ
อืม
3-4 ขวดค่ะ
ครับผม
โดยเราสามารถแบ่งการฉีดนะคะใน1ครั้งเนี่ยเราจะใช้ตัวยา 1-2 ขวดแล้วก็ระยะห่างในการฉีดในรอบถัดไปจะอยู่ที่เดือนครึ่งถึง2เดือนค่ะซึ่งระยะเวลาตรงนี้เป็นระยะเวลาที่มีการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นอย่างดีที่สุดค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พอคอลลาเจนเราสร้างเพิ่มขึ้นอย่างเต็มที่นะคะถ้าคุณอ้ำฉีดครบตามโปรแกรมที่หมอคำนวณให้เนี่ยคอลลาเจนก็จะมีการเพิ่มขึ้นถึง 66.5% และมีระยะเวลาอยู่ได้นานถึง2ปีค่ะ
ว้าว โอเค ได้ครับ <laughs>
ค่ะ